ค่ะ สวัสดีจ้า หลังจากที่ ตอนกิ่งมะนาวไปตอนนี้ก็ รากเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ตัดได้แล้วทีนี้พี่เพ็ญไม่ได้ตัดสักที ทีนี้มันก็เลยมีผลเสียเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตรงปลายเขามันจะเน่าค่ะ เพราะฝนมาทั้งอาทิตย์เลยค่ะ อาทิตย์นี้จากที่แล้งเป็นเดือนนะคะดู เราต้องรีบตัดชำเลยค่ะ พี่เพ็ญก็ลืมสังเกต เพราะว่ามันติดรากแล้วแหละ แต่ลืมสังเกตว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว นี่เลยค่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะอุตส่าห์ตอนใช่ไหม นี่แหละค่ะทำแล้วก็ต้องติดตามผลงานตัวเองด้วย ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ พี่เพ็ญก็เลยจะมาตัดกิ่งมะนาวชำนะคะ วันนี้ก็มะนาวต้นนี้ก็เหมือนที่เคยบอกอะค่ะ พี่เพ็ญได้ทำลายไปหลายรอบแล้ว แต่เขาไม่ตายนะคะ พี่เพ็ญก็เลยบำรุงเลยทีนี้เพราะมันอยู่ติดกับบ้านค่ะ ติดประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยค่ะ บ้านจากนี้ไปประมาณ2 เมตรเองค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องเอาเขาออกเพราะว่าเห็นไหมเดี๋ยวพี่เพ็ญถ่ายให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะบ้านพี่เพ็ญ นี่ มันติดอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ มันเกิดเองนะคะ เป็นมะนาวน่าจะเป็นมะนาวที่พี่เพ็ญทานแล้วเขาเกิดเองอะ่ะ โยนโยนแล้วเขาเกิดเองเนี่ยค่ะ พวงดู ความดกของเขา แล้วเปลือกบางมากเลยค่ะ แล้วก็หอมด้วย พี่เพ็ญก็เลยนี่แหละ ตอนเลยทีนี้ ก็นี่แหละค่ะ ก็เลยเดี๋ยวมาตัด แล้วอย่างเงี้ยจะตัดยังไงดูมะนาว มะนาวยังลูกเต็มเลยค่ะ เสียดาย แต่ก็ต้องตัดนะคะ ถ้ารากเขาเริ่มจะ ต้องดูเป็นกิ่งๆไปค่ะ ถ้าตัวไหนรากแน่นๆแล้วรากจะเน่าก็ต้องตัดอย่างนี้ก็ต้องทำใจ <laughs> ดูตรงนั้นเป็นตอนเห็นไหมเยอะแยะเลย ก็จะตัดเอาไปชำค่ะ แล้วจะได้ กลัวรากมันจะเน่าแล้วจะได้ แต่งลำต้นต่อไปใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขาออกเยอะๆแต่เขาก็ออกเยอะอยู่แล้วค่ะ ออกช่วงนี้ก็ไม่เป็นผลอะไรเนี่ย ดูเก็บทันไม่ทันขายดูดิ ก็เลยประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้ก็จะตัด น่าจะราวๆ20 กิ่งได้ค่ะต้นเนี้ย พี่เป็นตอนแบบโหดอ่ะ ก็เนี้ยแนะนำไว้เลยนะคะ ถ้าติดรากแล้วนานตัดมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้แหละค่ะ สีน้ำตาลปุ๊บทีนี้พอฝนเยอะๆแบบช่วงนี้ก็รากเน่า นี่โอเคเลยอันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่อันนี้ก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่รากยังสั้นอยู่ ก็เลือกเป็นกิ่งๆไปค่ะ บางกิ่งก็เยอะจริงๆ รากแน่นจริงๆ เดี๋ยวเป็นดูเป็นกิ่งๆไปแล้วกัน ตัวไหนที่ยังมี ยังมีผลอ่อนอยู่ก็ถ้ากิ่งยังไม่น้ำตาลมากพี่เพ็ญก็จะเลี้ยงไว้ก่อน โอ้ ดูตัวนี้ดิแน่นเลยราก โอ้ แล้วสุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ ต้องตัดแล้วต้องตัดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเพ็ญขอตัดกิ่งมะนาวก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ